สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ มาค่ะพี่ขาเรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่อันแรกจะเป็นหลวงเป็นพระบูชาขนาดเล็กหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากนะคะ พี่องค์นี้สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะองค์นี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่ตามภาพเลยค่ะนะคะพี่ส่วนใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่องค์นี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะเป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินนะคะ พี่จะตั้งตรงไหนก็ได้ค่ะพี่ หิ้งพระก็ได้หรือบนโต๊ะทำงานกันแล้วแต่ค่ะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พี่สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะจ๊ะ ส่วนอันนี้เป็นราหูอมจันทร์จ้ะเป็นราหูอมจันทร์หลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทจ้ะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะ เนี่ยค่ะพี่ ตามภาพนะคะ พี่ตามภาพค่ะขอไว้ที่700 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะ084-065-9180 จ้ะ นะคะพี่เป็นราหูอมจันทร์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ด้านหลังมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นสายคาดเอวของหลวงพ่อป่านจ้ะพี่นะคะ มีตะกรุดดอกใหญ่ตรงกลางอยู่1ดอกพร้อมลงทองอย่างนี้นะคะ พี่แล้วก็ดอกข้างๆ1ดอกแล้วก็2ดอกจ้ะซ้ายฝาอย่างละดอกจ้ะเป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่เป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยค่ะ พี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยจ้ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ชุดนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่800 บาทจ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อป่านนะจ๊ะหนูขอไว้ที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าขาส่วนอันนี้จะเป็น ตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงจ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่เป็นตะกรุดคู่อย่างนี้เลยนะคะ พี่เป็นตะกรุดคู่อย่างนี้เลยค่ะ พี่ขาพร้อมเหรียญค่ะพี่พร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ นะคะพี่ชุดนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าขานะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่700 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนี่หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทความยาวก็ประมาณนิ้วก้อยนะคะพี่หรือว่านิ้วนางนิ้วนางก็สั้นไปก็กะกะก็นิ้วก้อยแหละค่ะพี่ถ้าเรากะกะก็อยู่ที่ประมาณนิ้วก้อยนะคะพี่ขานะคะสภาพด้านในก็จะเป็นเล่มเล็กอย่างนี้เลยค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะองค์นี้ด้ามนี้ค่ะพี่ขาได้เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนอันนี้จะพี่จะเป็นม้าเสพนางค่ะพี่เป็นครูบาวังนะจ๊ะเป็นครูบาวังม้าเสพนางจะพี่จ๋าพี่ๆคนไหนสนใจเรื่องความรักยังไงก็เอาไปได้นะคะพี่ขานะคะข้างในก็จะมีนกหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นนกเลยค่ะตัวใหญ่แล้วก็มีผู้หญิงผู้ชายจ้ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะม้าเสพนางนะคะพี่ครูบาวังองค์นี้นะคะพี่ตลับสีผึ้งนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะตลับสีผึ้งนี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้าขา แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดส่วนองค์นี้จะพี่จะเป็น ลูกสะกดหลวงปู่สุขจ้ะมีรอยจานนะคะพี่เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานค่ะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่มีห่วงให้ด้วยนะคะมีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจากคุณลูกค้านะคะ เป็นลูกสะกดหลวงปู่สุขมีรอยจานจ้ะพี่700บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหมากทุยจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500บาทจ้ะหมากทุยเชือกถักเก่าๆตามภาพเลยนะคะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นใบลานค่ะพี่แต่หนูจะไม่ได้หลวงพ่ออะไร เนี่ยค่ะใบลานนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะแล้วก็มีถักเชือกหุ้มบนหุ้มล่างก็พาดอย่างนี้ค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ขาขอไว้ที่700บาทจ้ะไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่รู้แต่ว่าเป็นใบลานค่ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นอะไรไม่รู้ไม่ทราบ ผู้หญิงจะพี่ตัวเมียจะ700บาทจะพี่นุ่มโตๆอย่างนี้เลยนะคะสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ0840659180จ้ะแอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้านะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับตัวเมียจ้ะ ส่วนตัวผู้ก็ราคาเท่ากันนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่700บาทเหมือนกันจ้ะดูอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพนะคะจินตนาการกันเอาเองนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจทางด้านนี้ก็โทรมาหาการะเกดได้นะคะพี่0840659180จ้ะตัวละ700บาทนะคะพี่ถ้าเกิดว่าพร้อมโอน700บาทถ้วนจ้ะแต่ถ้า ส่งปลายทางหนูคิดบวกปลายทาง50บาทนะจ๊ะนะคะพี่อันนี้คือตัวผู้ตัวที่2จ้ะพี่จ๋า700บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายจ้ะพี่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะพี่ตามภาพเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะพี่ขาสำหรับองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่500บาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่ห่วงเชื่อมจ้ะพี่วัดเชิงเลนจ้ะพี่500บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะหนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่ไม่ทราบที่ไม่จำไม่ได้แล้วค่ะพี่ใช่สมเด็จใช่พุทธจารย์โตหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่500บาทจ้ะ มียันด้านหลังนะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่มีเดือยมานะคะพี่500บาทจ้ะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาไม่ทราบที่ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋า ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อเพชรหรือเปล่านะคะพี่นะคะ500บาทพอจ้ะด้านหลังจะมียันอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นสามเหลี่ยมจ้ะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะ หนูขอไว้ที่500บาทจ้ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จจ้ะพี่500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่500บาทนะคะพี่สำหรับพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อเก่าๆโบราณไม่ทราบที่อ้าวเขียนว่าหลวงพ่ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไม่ทราบ ผ่องสกุลเลยเนี่ย ไม่ทราบค่ะพี่ไม่ทราบที่ไหนจ้ะพี่500บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500บาทนะคะพี่สำหรับรูปหล่อองค์นี้นะคะ เนี่ยค่ะพี่ ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่700บาทจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่เก่าๆอย่างนี้นะคะพี่สวยๆอย่างนี้นะคะเนื้ออย่างนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่700บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรค่ะพี่นะคะขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่จับขอบอย่างนี้นะคะพี่700บาทจ้ะ จับขอบอย่างนี้ค่ะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะพี่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ นานๆจะมีมาทีนะคะพี่ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปจับขอบอย่างนี้จ้ะพี่ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นพระหน้าปกจ้ะ600บาทจ้ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะจ๊ะองค์นี้หนูขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ห้วยจระเข้จ้ะพี่มีรอยจานค่ะ600บาทจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานรอบไปนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้จ้ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะ0840659180จ้ะขอไว้ที่600บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลังแบบจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่600บาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบองค์นี้สวยงามจริงๆจ้ะพี่จ๋าตามภาพเลยนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพระพรหมเนื้อกระไหลทอง600บาทจ้ะ เป็นเหรียญพระพรหมเป็นเนื้อกระไหลทองตามภาพเลยนะคะขอไว้ที่600บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาเชือกถักจ้ะพี่จ๋ามีห่วงให้ด้วย700บาทจ้ะ ปิดตาเชือกถักเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะมีห่วงให้ด้วยแถมห่วงก็เป็นเชือกถักนะคะองค์นี้ขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋านะคะขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้าส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่600บาทจ้ะ ด้านหลังจะเขียนอย่างนี้เลยนะคะพี่วัดโกสีตารามนะจ๊ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นซุ้มกอจ้ะพี่เริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังตามภาพค่ะ600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าซุ้มกอจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะพี่700บาทจ้ะตรงหน้าผากจะมีแปะทองด้วยนะคะพี่นะคะด้านหลังเขียนว่าอะไรก็ไม่ทราบจ้ะ อ่านไม่ออกจ้ะพี่นะคะ700บาทจ้ะพี่กิ่งดำๆองค์นี้นะคะพี่700บาทจ้ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรมาคู่กันค่ะพี่ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ยืนกอดคอกันอย่างนี้นะคะพี่ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรนะคะพี่แต่รู้ว่ายืนกอดคอกันค่ะ500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่ปิดตาชีโบพิมพ์กบขอไว้ที่500บาทพอจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยม จับขอบอย่างนี้นะคะพี่800บาทจ้ะ จับขอบอย่างนี้หนูขอไว้ที่800บาทนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมจ้ะพี่800บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อไปจ้ะพี่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมจ้ะ500บาทจ้ะ เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะจ๊ะได้มาแบบนี้จ้ะ500บาทจ้ะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดจ้ะพี่ ฝังตะกรุดด้านหน้าหลายตะกรุดด้านหลังจะมีรอยจานค่ะพี่600บาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นรอยจานจ้ะด้านหน้าจะเป็นตะกรุดจุดๆอย่างนี้จ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดสนใจองค์ไหนนะคะแล้วภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆไลน์หาหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ